ฝนตกทับนะครับ หรือว่าเราปลูกแล้วเพอเออลูกน้องเราตั้งใบกบ แล้วดินมันลงไปดินในกบหนาเกินไป นะครับ ดินกบหนาเกินไปเนี่ยเกินกว่าที่เราต้องการนะครับ เราก็มีเครื่องมือตัวช่วย นะครับ ตัวเนี้ยเราเรียกว่าคัตเอาเวทำหน้าที่คือเอาดินที่มันไหลลงไปในร่องในแถวอ้อยนะครับ ดินลงไปในแถวอ้อย มันหนาเกินไป นะครับ แล้วก็เอ่อเอาดินที่มันไหลลงไปนะ เอาขึ้นมาวิธีการเอาขึ้นก็คือจานตัวนี้มันจะตัดดินขึ้นมานะครับ ตัดดินเอาขึ้นมานะครับ นะครับ ออกมาแหวกด้านข้างนะครับ ส่วน ดินที่มันจะอยู่ตรงนี้มันจะไหลขึ้นมาตามจานนะครับ มาแหวกออกไปนะครับ ส่วนตรงนี้ที่อยู่ตรงกลางจานเนี่ย มันจะไม่มีตัวไหนเอาขึ้นมาได้ ตัวหนวดกุ้งก็จะทำหน้าที่ขยี้ หรือเขี่ย นะครับ เขี่ยให้ดินที่อยู่ตรงแหลมตรงระหว่างจานตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย ให้มันกระจายออก เข้าใจไหมครับ ก็คือจานตัวนี้เป็นตัวหน้าที่ตัดดินเอาแหวกออกมาทิ้งด้านข้าง ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ คราวนี้ตรงกลางระหว่างจานตัวนี้มันไม่มีตัวเครื่องมือตัวไหนเอาขึ้นมาได้นะครับ เพราะตรงกลางนี่ปกติจะมีหน่ออ้อยอยู่ ถ้าเราปรับจานเข้าไปชิดกันมาก บางทีมันจะไปตัดเอาหน่ออ้อยทิ้งนะครับ เพราะปกติบางทีคัตเอาเวเราไม่ใช้งานตอนนี้ขณะที่อ้อยมันมีการงอกกันบ้างแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเอาจานเข้าไปชิดกันมาก เวลาขับจะขับยากมากนะครับ แล้วก็หน่ออ้อยตรงนี้อาจจะเสียหายได้เยอะนะครับ ดังนั้นเราก็จะตัดปรับจานให้ห่างกันนิดนึงนะครับ เพื่อดินตรงนี้จานเป็นหน้าที่ตัดดินออกไปแล้วนะครับ ตรงกลางตรงนี้ยังมีดินอยู่นะครับ หนวดกุ้งทั้งหมดนี่จะทำหน้าที่ขยายก็คือเขี่ยให้มันบางลง นะครับ เขี่ยดินให้มันจางให้มันบางลงนะครับ แต่คัตเอาเวการทำครั้งหนึ่งส่วนใหญ่มันจะขยายได้ประมาณสักเซนกว่าๆเอง คือเอาดินออกได้ประมาณสักเซนกว่าๆเอง ไม่ได้เอาออกทีละสี่ห้าเซนนะครับ ประมาณละครั้งหนึ่งประมาณแค่เซนกว่าๆนะครับ สมมุติว่าตอนนี้ดินมาวัดดูแล้วดินมันกบหน้าดินอยู่เก้าเซน พอมันทำงานไปแล้วมันอาจจะเหลือแค่ประมาณเจ็ดเซนครึ่งหรือแปดเซนเอง มันไม่ได้ออกไปทีละสี่เซนห้าเซนนะครับ ไม่ใช่ มันจะออกได้แค่นั้นเองนะครับ คือมันออกได้แค่นั้นนะครับ ดังนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าคัตเอาเวไม่ใช่สามารถจะเขี่ยครั้งหนึ่งได้ออกได้เยอะเนื้อดินนะครับ เขี่ยออกได้น้อย คราวนี้ถ้าเราบางคนกบทีสิบกว่าเซนเนี่ยต้องแนะนำเขาเลยว่าคัตเอาเวต้องหลายเที่ยว นะครับ ครั้งหนึ่งอาจจะเซนกว่าๆถ้าสองครั้งอาจจะสามเซนหรือสองเซนครึ่งนะครับสามครั้งก็จะสี่เซนถ้าเขากบสิบ สิบเซนสิบเอ็ดเซนสิบสองเซนอาจจะต้องกบไถถึงสามครั้ง เพื่อให้ดินมันจางลงให้มันบางลงนะครับ อันนั้นก็เป็นการแก้แต่ต้องทำงานหลายรอบนะครับ แต่ถ้าโดยปกติเราอย่างนี้โดยปกติอย่างนี้นะครับ เราเอาดินออกประมาณสัก ประมาณสักเซนกว่าๆก็พอเมื่อกี้ดินกบกี่เซน แปดใช่ไหมอ่าเดี๋ยวลองลองดูทำงานดูปุ๊บเดี๋ยวเราไปแหวกดูใหม่ ว่าดินมันจะเหลือกี่เซนนะครับ อันนี้คือทำหน้าที่ เอาดินออกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อดินมันออกมาตามข้างจานแล้ว ถ้ามันมีวัชพืชขึ้นอยู่ตามแถวข้างๆแถวๆนี้นะครับ ข้างๆแถวๆนี้นะครับ ดินตรงเนี้ยมันก็จะพลิกลงมาหมกไอ้วัชพืชตรงนี้ด้วยนะครับ วัชพืชก็จะตายด้วยนะครับ ตายทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยนะครับ แล้วก็ขาสปริงตัวนี้นะครับ ก็จะทำหน้าที่พรวนด้วยนะครับ แล้วก็ขยายหน้าดินตามรอยล้อรถไถที่เราบอกว่าล้อรถไถมันจะเหยียบแน่นใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่พรวนนะครับ ให้ดินมันไม่แน่นด้วยนะครับ ทุกครั้ง ส่วนล้อกำหนดความลึกก็เรารู้อยู่แล้ว มันกำหนดความลึกก็จะต้องทำหน้าที่กำหนดความลึกของเครื่องมือ ก็คือตัวจานตัวนี้ให้เข้าลึกไม่เกินมากเกินไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับ คราวนี้หนวดกุ้งตัวนี้เวลาเราปรับตั้งต้องถ้าเราใช้บอกกับชาวไร่ถ้าดินไม่แข็งมากนะครับ เราไม่ต้องไปขันสปริงตรงนี้จนแน่นเกินไปนะเราคลายไปเลย เฉพาะแค่น้ำหนักแค่นี้ก็พอแล้วตัวมันนะครับ เราบอกให้ชาวไร่คลายเยอะๆก็ได้ คลายก็คือไม่ต้องกดเยอะ ถ้ากดเยอะเดี๋ยวบางทีมันไปงัดหน่ออ้อยเกินไปนะครับ เราคลายขึ้นไป นะครับ คลายขึ้นไปนะครับ คลายขึ้นไปมากๆเอาบาสมาหมุนหน่อยเด้อ นะครับคลายให้มันหลวมๆก็ได้นะครับเพราะดูจากดูแล้วเนี่ยองศาของเครื่องมือเนี่ยตอนนี้มันกดเยอะนะครับ มันกดเยอะ นะครับอ่ะคลายหลวมๆนิดนึงนะครับ ให้มันเด้งได้อิสระหน่อย นะครับ เพราะว่าเฉพาะถ้าดินไม่แข็งมาก น้ำหนักตัวมันเนี่ย มันก็สามารถจะเขี่ยได้เขี่ยดินได้แล้ว นะครับเขี่ยสามารถเขี่ยดินได้แล้วนะครับ นะครับ ไอตัวหนวดกุ้งนะครับ หนวดกุ้งนะครับ เวลาเขี่ยต้องระวังให้ดี เพราะว่าถ้าเราตั้งหนวดกุ้งเนี่ยลึกจนมากเกินไป มันจะไปงัดเอาหน่ออ้อยเราขึ้นมานะครับ วิธีการปรับตั้งเนี่ย เราจะต้องปรับตั้งระยะรูด้านนี้นะครับ ซ้ายขวา นะครับ ถ้ามันหนวดกุ้งมันเข้าลึกเกินไป เราก็ต้องยกแผงนี้ขึ้นมาทั้งแผงเลยนะครับ อย่าให้ลึกเกินไป นะครับ ก็คืออย่าให้มันถึงหนวดหนวดกุ้งปลายหนวดกุ้งเนี่ยนะครับ ปลายเล็บหนวดกุ้งข้างล่างเนี่ยอย่าให้ถึงพันอ้อย อาจจะให้อยู่สูงกว่าพันอ้อยประมาณสักสี่เซนก็ได้ นะครับ หรือสามเซนก็ได้ สมมุติว่าพันอ้อยอยู่ลึกแค่ สิบสามเซนสิบสองเซนเนี่ยไอ้หนวดกุ้งอาจจะลงไปประมาณสัก สักสิบเซนหรือแปดเซนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าลึกกว่านั้นเดี๋ยวมันไปโดนหน่ออ้อย อ้อยเราจะงัดถูกงัดขึ้นมา ดังนั้นปลายเล็บตัวเนี้ยเวลาเราตั้ง ที่เขาบอกว่ามันงัดอ้อยงัดอ้อยก็คือไอ้ตัวนี้แหละมันลงลึกเกินไปนะครับ ต้องปรับตั้งให้ถูกด้วย ถ้าลึกขึ้นมาลึกมากเกินไปเราก็มายกแผงตัวนี้ขึ้น
ต่ำมันจะ
ยกแผงขึ้น
มันเหมือนกับมันงัดขึ้นเนี่ย
นะครับดังนั้นเดี๋ยวเราลอง
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้หนวดมันต่ำลงเหรอ
นะครับ ตรงยังครับโอเคยังครับอ่าเดี๋ยวลองวางแล้วก็เดินไปประมาณสักสี่ห้าสามเมตรก่อน
มันจะ
แล้วมาปรับแขนแขนกลางอีกทีหนึ่งนะครับ
หมดแค่เครื่องนี้
ตอนนี้เราตั้งได้แล้วนะครับรถไถ อ่าโอเคนะครับระวังนะครับเดี๋ยวเครื่องมือจะวางนะครับ เดินช้าๆนะครับอำนาจ
ครับผม แต่ ติ๊กก็ไม่ได้
อ่าสปริงเห็นไหมครับพอวางปุ๊บ อ่าลึกพอไหม รู้สึกแขนกลางจะสั้นไปนะครับคลายแขนกลางยาวออกมาหน่อย แขนกลางยาวออกมาอีกนะครับ พอยังพอยังพอก่อนมั้ง อ่าลองพอก่อนนะครับ ดูดูดูตอนนี้ดูเฉพาะข้างหน้าก่อนนะครับหนวดกุ้งอย่าเพิ่งไปดูมัน อ่าพอก่อนครับอำนาจพอก่อนครับพอก่อน ความลึกได้ไหมครับ
ใส่มือเข้าไปไง คุณล็อกให้ดีเหรอ
อันนี้คือหมายความว่าดินมันยังไม่ไหลลงไปนะครับ ถ้าดินมันไหลลงไปเนี่ยมันจะมันจะดินมันจะไหลมามากกว่านี้แต่ตอนนี้คือดินมันยังไม่ได้ไหลลงไป นะครับ เอ่อมันมีสองเซนครึ่ง
ไม่ทางเขาเรียก
เห็นไหม ไอตัว
ครับ
ระยะรูกว้างเท่าไหร่สองระยะห่างกันสองเซนได้ไหมสองเซนครึ่งได้ไหม
อันไหน แม่
ความลึกล้อเนี่ย
ได้ครับ
นะ
ได้
อ่ามันตรงนี้มันมีตัวปรับหลายระยะหลายระยะ
สองนิ้วใช่ไหม
ยกเครื่องมือนิดนึงครับอ่า
นิ้วนิ้ว ขึ้นนี้
ดึงขึ้นไปอีกรูนึง
ยี่ห้าเซนเนี่ย ระยะดูสองนิ้วสองนิ้ว ขึ้นนิ้ว น้อยนะ ว้าวว้าวว้าว
อ่าอย่าเพิ่งล็อกนะครับอย่าเพิ่งล็อกอย่าเพิ่งใส่ฟิล์ม เดี๋ยวเราเดินนิดเดียวก่อนดูว่ามันเป็นยังไง
เราต้องคิดค้นรถไถมีเกียร์
อ่าเดินหน้าหน่อยครับอำนาจเดินนิดนึง
ประมาณสองเซนครับระหว่างที่
เยอะไปไหม เยอะไปไหมครับ อ่าเดินได้อีกนิดนึงอีกนิดนึงประมาณสักเมตรหนึ่ง อ่าพอครับพอ นะครับตอนนี้ดูแล้วเนี่ยอ่าลองกบหลังจานหน่อย เอาดินหลังจานออกนิดนึงให้มันเห็นรอยที่มันแหวกลง นะครับ ตอนเนี้ยมันไถลึกลงไปเนี่ยถ้าเราดูจริงๆเลยนะครับจากหน้านี้ถึงหน้านี้เนี่ยกี่เซน ลองวัดดูดิ เออตรงนั้นน่ะที่ดินมันหายไปอ่ะ หาอะไรมาวางหน่อยที่เอาเศษเศษ
ไม่โฟมไปไหนแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละเอาวางวางนั่นแหละนั่นแหละอ่าเอามาวางนี่วางนี่ วางให้มันจบพาดข้างร่องเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละกี่เซน นั่นแหละกี่เซน
ประมาณแปดประมาณแปดเซนครับ
แปดเซนถึงท่อนพันนี่ยัง ถึงแล้ว
ยัง
เออ เกินไปไหม
หมดดินหมดดินแล้ว
เกินไปไหมเกินนะครับเอาขึ้นมาเอาลงไปใหม่ ปกติเราบอกแล้วจะให้เหลือประมาณเท่าไหร่สองเซน ถึงสามเซนนะครับ เอาลงไปใหม่ยกขึ้นมาขึ้นมือหน่อยยกขึ้นมือหน่อย ไอ้ลงเอาลงเอาลง
ไม่ใช่แต่ที่จริงแล้วมันมากกว่าแปดเซนเพราะมันดินกระโดดไปแล้ว
ผมไม่
เอาเดิมเลย
นี่ต่อเขาเดิม
เรารูล่างอ่ะเอารูล่างอ่ะ ไอโมสองเอารูล่างรูล่างที่เขาแดงอ่ะ มันจะลงไปข้างล่างเต็มมาก นะ
สอง
โมสองรูล่างแดง
ไม่ตอนนี้คือหมายความว่าเอาเป็นว่าตอนจริงเลยตอนเนี้ย
โอเค
มันมันยังไม่ได้เห็นไหม พอมันเกินไปแล้วเนี่ยถูกไหมครับ อ่าลองเดินใหม่ อ่าพอเอาวัดใหม่ตื่นยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวที่หลังครับผมหมดเรื่องลงที่หลัง
โน่เดี๋ยวดูที่หลังนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูที่หลังเราดูแค่จานก่อนเดี๋ยวจะสับสนก่อนตั้งทีละอย่างนะครับคัตเอาเวเนี่ย เอาหาอะไรวางหน่อยเหล็กใช้ไม่ได้
ประมาณหกเซนครับ
อ่าหกเซนพอยัง อ่าพอแล้วอ่าคนนี้พอจานได้แล้วล็อกปิ้นก่อน เอาปิ้นล็อกเลย หกเซนละ เพราะเราตอนนี้มันดินมันกบอยู่แปดเซนถูกไหมครับก็ต้องเอาแค่หกเซนพอไม่งั้นเดี๋ยวจะถึงท่อนพัน นะครับเอาใส่ปิ้นล็อกเสร็จแล้วตอนนี้ก็มาดูว่าหนวดกุ้งเราเป็นยังไง นะครับหนวดกุ้งแผงหลังเราเป็นไงดูตอนนี้เอียงไหม
เอียงครับท้ายต่ำครับ
ยังครับ
อันไหนกินเยอะ
หลัง
ข้างหลังครับ
เป็นเพราะอะไร
แขนสั้น
ฮะ
แขน
แขนกลางเอาคลายน็อตตัวนี้หน่อย
แขนยาวเกินไป
ถูกไหมครับคลายน็อตตัวนี้เอาขึ้นครับ
ยกขึ้นยกขึ้น
หิ้วขึ้นไปหน่อยครับ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ดีเบสแต่ว่าจะหมุนแขน
เฮ้ย คลายสปริงก่อนเนี่ยคลายสปริงหน่อยก่อน
หมุนกันอีกห้า
อ่าสปริงมันกดด้วยนะครับสปริงมันกดด้วย อ่าปรับคลายสปริงขึ้นมาก่อน ไอ้นี่ไม่ต้องยกนะเวลาเราปรับหนวดกุ้งเนี่ยไม่ต้องไปยกเครื่องมือนะครับวางอย่างนี้ไว้เลย นะครับอ่า คลายเสร็จแล้วคลายน็อตตัวบนออกนะครับคลายน็อตตัวบนออก
ไม่อยู่เนี่ย
ยัง
เจ็ดตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว ข้างล่างเหลือกี่รูไอ้หนู
ทั้งหมดมันมีห้ารู
ข้างล่างนะ
ปล่อยตัวนู้นลงมา ผมใส่ไว้แค่รูหนึ่งเหลืออีกสี่รูอ่ะ
ปล่อยตรงนู้นลงมา มีแกคลายก่อน
เกมเกม
ขายได้เดี๋ยวเดี๋ยวยกนี่เอา
ปรับบนได้ปรับล่างได้
หวานอยู่ตรงนั้นเนี่ย หนึ่งกับสามรู
อ่ะเอากี่รู
เอารูไหนบอกเอารูไหน
อ่า
ไม่
นี่นี่
เอารูล่างไม่เป็นไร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 เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครใส่รู
ใส่ไว้ เอาออกไงครับเอาโอเค
ได้สามรู
ล่างขึ้นมาให้สุดก่อน
อีกแล้วลงอีก รูสามก็พอแล้วมั้ง
ใส่สุดข้างบนยังเหลือเยอะไอ้หนุ่ม
เอาละเอามา
สุดเลย
กินก็ไม่ไหวเลยเอา
พอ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 แล้วเอาสามรูพอก่อนนะ เอาสามรูก่อน
สามรูก็สาม
เอาบูทเอาบูทบูทบูทพี่บูทใส่บูทก่อนครับใส่บูทก่อนรูที่สามครับ โอเค ใส่น็อตเข้าไปครับ
นี่ของเราไปดูที่วัด นี่เหรอรูข้างนอก
เลี้ยงใส่ผิดรูมันไม่แย่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เชื่อมผิด เชื่อมข้างมันกำลังมัน
ไอ้คัตเอาเวเนี่ยมันมีมันมีเทคนิคอย่างนี้นิดนึงถ้าดินแข็งมากนะครับตั้งสปริงให้ในแนวดิ่งอย่างนี้
อ๋อ
มันจะกดดี นะครับมันจะกดได้ดีแต่ถ้าดินไม่แข็งมากเราโยกไปข้างหน้า นะครับมันจะกดแรงน้อยมันจะออกแรงในการกดแผงตัวเนี้ยน้อย นะครับมันจะออกแรงกดน้อยเมื่อแรงออกแรงกดน้อยก็คือหนวดกุ้งมันไม่ต้องเขี่ยมากนะครับแต่ถ้าเราปล่อยบางทีบางโชไร่บางทีปล่อยจนฝน ตกนานแล้วก็ดินแข็งเป๊กเลยเนี่ยต้องบอกเขาว่าพยายามปรับให้ตั้งอย่างนี้ นะครับให้สปริงมันกดกลางหลังด้านหลังยิ่งหลังเท่าไหร่ยิ่งสปริงตัวนี้ยิ่งกดแรงกดลงไปในดินได้ดีแข็งขึ้น นะครับแต่ถ้าดินไม่แข็งมากแล้วเราไปตั้งอย่างนี้มากปุ๊บบางทีมันเป็นงัดหน่ออ้อยขึ้นมาบางทีมันก็มีเหมือนกันดังนั้นตอนนี้ดินแข็งแล้วป่ะ อ่ะลองลองตั้งรูสุดท้ายก่อนก็ได้รูรูรูในก่อนก็ได้อ่ะดินอ่อนดินอ่อนลองตั้งข้างใน
ไม่อ่อนเลย
นะครับ
ยกหน่อยนะ
อ่ะยกแผงขึ้นนิดนึงไอ้ยกไอ้นี่ขึ้นนิดนึง
แข็งก็เลย
เลยไหมเลยไหม
เลย
ต้องกด
กดลงสิพี่ เดี๋ยว กดกดตรงนี้ลง อ่าคลายหน่อยนั่นแหละแม่นี่เป็นมวยเลย อ่ะลองใส่รูสุดท้ายเอาพอแล้วได้แล้วอ้าวได้แล้ว
ได้ได้
นะครับเดี๋ยวจะลองตั้งรูสุดท้ายดูนะครับ ก็คือให้ออกแรงกดน้อยอ่ะสปริงคลายให้หมดเลย นะครับอ่ะลองดูนะครับ
โอเคครับ
พอแล้วไม่เป็นไร
ลอง
เราลองดูก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเดินหน้านิดนึงรู้สึกว่าโครงโครงแขนกลางนี่จะยาวไปนิดนึงไหม ดูแล้วมันเอียงไหม
มันเอียงลงใช่ไหมมันเอียงลง
ใกล้เคียงไหม อ่าใกล้เคียงลองเดินดูอีกนิดนึงเดินหน้าอีกนิดนึง
เดี๋ยวเขาลองดูก่อนมันนี่ครับ
ไม่ใช่แต่มันเอียงลงใช่ปะ
ถ้ามันยังลงครับ
ครับเดินหน้าอีกนิดนึง
สปริงมันลง ต้องทิ้งตำแหน่ง
อันนี้ตรงนี้เราดูเสร็จแล้วเนาะ เมื่อกี้เราดูตรงนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมไม่ดูแล้วนะดูตัวนี้แล้ว
ดูหมดตู้แล้วเนี่ย
นะครับอ่าพอ คราวนี้ดูแล้วนะครับ ไปครับ ไปถึงท่อนพันหรือเปล่า นะครับมันลงไปลึกเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวจะถึงท่อนพันเราไหม
ตั้งยากเลย
ฮะตั้งยากไหม อ่าเห็นไหมบอกแล้วคัตเอาเวนี่ตั้งยากนะวัดเนี่ยพี่
เนี่ยครับ
ลึกลงไปเท่าไหร่ละหนวดมันนะ
เนี่ยท่อนพันนะครับ
เอาก็วัดดูดิหนวดมันเท่าไหร่
โอ้โหประมาณแปดครับ
เกินไปไหม
เลย
เกินไป
เกินไปไหม
ใต้ท่อนพันเลยอ่ะ
มันไม่ได้ยกขึ้นเลย
ใต้เลย
เกินไปไหมครับ
เกินแล้วครับ
อ่าเกินไปทำไงอ่ะ
ปรับยกขึ้น
ยกขึ้น
เอาขึ้นอีกรูหนึ่งถูกไหม
เห็นแล้วเนี่ย
เอาเลยครับเอาเลย
เออนั่นแหละคือสิ่งที่ตั้งคัตเอาไว้ที่ถูกต้องเราต้องเอาจานตัวเนี้ยลึกลงตามไปด้วย แล้วเราก็ต้องเอาไอ้ตัวเนี้ยโหลดกุ้งมาตามลงไปด้วย ไม่งั้นมันก็ไปถึงโนโนโนไอ้หนออ้อยอยู่ดี
ขี้แท้
ถูกไหมถึงยัง เอาขันให้พอดีคดีเอาประแจไปไหนแล้ววะ
นี่ครับกี้ใช้ตัวนี้
แจเลื่อนอ่ะ
อยู่ครับ
แจเลื่อนมาตัวเล็ก จับเลยได้ รูหลังสุดเลยได้ไหม
หลังสุดเลย
อ่ารูหลังสุดได้
อ่าดินแข็ง
ยก
กี่รู
อีก
ดินแข็งไหมนะ
รูหนวดกุ้งข้างล่างด้วยพี่
อีก
อีกหน่อยอีกหน่อย
ยกอีก
ดูดูสุดเลยนั่นแหละเลยเลยแล้ว
เอายังเจ๋งยัง
เอาละเจ๋ง
เจ๋งครับ
อ่าเจ๋งแล้ว
เจ๋งอันนี้เจ๋งแล้ว
ห่างท่อนพันเลยสองเซน
ตกตกเนี่ย
มันยังตกหน่อย
ดูสปริงด้วยสปริงสปริง
ปิง
สปริงขึ้นได้ไหมเนี่ยเด้งได้เปล่า
ได้ก็ไม่เท่าไรครับ
ได้ไหม
ไม่ได้เท่าไรครับนิดเดียวครับ
อ่าโอเค อ่าโอเคอ่ะก็ลองไขน็อตดูดิ แล้วลองวิ่งดูไหม ไขน็อตดู อย่าแน่นมากนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันฝืนธรรมชาติ
บางเลย
เกี่ยไหมเกี่ยไหมเกี่ยไหม เกี่ยไหม
เกียร์ก็น้อย
ข้างหน้าเป็นไง
ขึ้นมาเลย
ข้างหน้าน้อยไปไหมลอยไปไหม อ่าคราวนี้ลอยทั้งแผงเลย อ่าข้างหน้าเป็นไงข้างหลังเป็นไงดูดิ
โอเคไหม
เฮ้ยโอเคเปล่าวะขุดดูดิ อ้าวขุดดูดิ
ดูดิ
ไอโอเคนี่บอกเฉพาะปากไม่ได้ต้องขุดดู
คุณดูด้วย
ดูดูขาข้างหน้ากับขาข้างหลัง
ว้า หลังหลังพี่หลังหลัง
นะ ข้างหน้ากับข้างหลังได้ไหม
เฮ้ยหมดยัง
ท่อนพันลองนะ
กี่เซน
โอ้ครับ
วาย
โอ้
ตอนพันนะไม่ดีหนูว่าเนี่ยเนี่ย
บาง
เอายัง
นี่ท่านพัน
ถึงท่อนพันไหมล่ะ
สูง
ห่างเซนเนี่ย
ผ่อนผัน
น้ำตื้นไหมตื้นไหม
นี่มันลึกไปวะ
มันไม่ลึกหรอกปลุกตื้นไป
มามันไหน ห้าเซน
ได้ไหม
ปลายจากปลายมาถึงผิวดินห้าเซนก็ได้ประมาณสองสาม
เออ ทำไง
ได้แล้ว ถึงห้องเลย
อ่าทำไงทำไง
พอดีเลย
ตอนนี้ข้างหน้าข้างหลังเท่ากันยัง ทำไง
อีกนะ
ยกขึ้นอีกยก
พอดีนะ
นี้ลง
แขนกลางเข้าอีกหน่อย ข้างหน้าจะยังพอได้นะครับมันจะห่างอยู่ท่อนพันอยู่ประมาณสักสองเซนนะ
หน้าพอได้ ครับของเอง
แต่ข้างหลังมันลึกไปนิดนึงก็ขันแขนกลางช่วยนิดนึงเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ
อ๋อ
พอยัง
พอครับ
อ้าวพอเดินไป
เอาเดิน
เนี่ยเทคนิคของมันเห็นไหม
แกงเก่งไหมเนี่ย
เดินอีกหน่อย
โอ้โหขึ้น
ลองตู้น้ำหัวไม่ถึง
อ้าวลองดูมาพอจานได้กี่เซน
กลับบ้านไป
เออดูขอบจานด้วยถึงสันดินน่ะที่เมื่อกี้เราบอกไว้อ่ะ
อันหัวกลับแล้วผม ครับเนี้ยก็โถมาอีกแล้ว
ถึงดินน่ะถึงดินเอออะไรพลาดหน่อย
เจ็ดเซนหกเซน
อ่าหกเจ็ดเซน
ครับผม
อ่าเรากบเท่าไหร่แปดใช่ไหมอ่าหกเจ็ดเซนโดนท่อนพันไหม
ครับ
ไม่โดน
ไม่โดนไอ้นี่โดนไหม
ไม่
ไม่
ไม่ครับ
โดน
โดน
ไม่โดนไอ้นี่ลงไปกี่เซน เนี่ยโดนกุ้งลงไปกี่เซน
สามสี่ครับ
เลย
สามเซนครับ
สี่เซน
อ่าวัดดูวัดดูวัดดู
ดู สี่เซน
ประมาณสี่เซนนะครับ
สี่เซนอ่ะโอเคงั้นลองพวนดูก่อนนะครับตอนนี้ถ้ากับว่าไม่โดนพันอ้อยแล้วแต่ว่าอยู่ใกล้พันอ้อยมากที่สุดอันนี้เรียกว่าคัตเอาเวอ่ะลองเดินยาวเลย เดี๋ยวเดินไปเดินกลับร่องเดียวกันนี่แหละสองที โอเคครับ
อืมขึ้นหมดโอ้เลยได้เลยขึ้นหมดเลย
สวยไหมสวยไหมเอาดูด้วยสวยไหม
สวย
สวยไหมครับผลงานดูด้วยอ่าคัตเอาเวเขาจะไม่วิ่งเร็วนะครับเขาจะวิ่งไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ตรงนะครับแถวอะเห็นไหมครับหนวดกุ้งก็จะเขี่ยดินไปด้วยจานก็จะแหวกดินเอามากบ
สวยสวยสวยแล้วครับ
ตีว่าข้างข้างแถวอ้อยมันจะมีอยู่ในเรื่องของวัชพืชนะครับดินก็จะออกมากบด้วย นะครับหน้าดินก็จะฟูขึ้นนะครับหน่ออ้อยก็จะขึ้นได้นะครับ
เออประมาณนั้นนะครับ
เท่าไหร่
เป็น
ห้าครับ
ห้าหรือหกเซน
ห้าครับ
เฮ้ยห้าเยอะ
ห้า ห้าถึงหก
กี่ครับเนี่ย
เหลือสาม
เหลือเท่าไหร่นะ
เหลือสาม
ให้ดูกันชัดๆ
เออ เหลือสี่ห้าเซนเอง อ่ะเดี๋ยวลองไถอีกที แสดงว่าดินออกไปเท่าไหร่
สาม
สามเซนครับ
สามเซน
อ่าสองหรือสามเซนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองไถอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้
ไม่ใช่เครื่องบิน
อ่าไถอีกทีครับลองมาครับแล้วเดี๋ยวมาวัดตรงนี้แหละ
อย่างนี้มันเครื่องบิน
เรายืนตรงนี้ไว้เดี๋ยวลองลงดูแถวๆนี้แหละแล้วเดี๋ยววัดดูใหม่นะครับวัดดูใหม่
เบา
อ่าลองดูใหม่ว่าดินกบเหลือเท่าไหร่
นี่พลาดดิ ไก่เคียงของเก่า
นะ
ไก่เคียงเมื่อกี้เลย
เฮ้ยใกล้เคียงได้ไง มันต้องบางลงไม่ใช่เหรอ
เหลือสี่เซนตอนแรกเกือบห้า นี่เหลือสี่
นี่เหลือกี่เซน อ่าเมื่อกี้มันก็เหลือสี่เซนไม่เหรอ
สี่สี่เซน
แล้วทำไม
ห้าเซน
อ่าแล้วทำไมมันน้อยเดียวอ่ะ ทำไมมันน้อยเดียว
ก็ลองกำหนดความลึก
ก็เออก็ล้อมันกำหนดความลึกเอาไว้แล้วเนี่ยจานมันก็ลงเท่าเก่าอ่ะ มันจะไปออกอีกได้ยังไงดินมันก็จะออกไปอีกนิดเดียวนะครับดังนั้นก็ต้องเข้าใจนะครับวิธีการคือครั้งแรกมันอาจจะออกเยอะเพราะเราตั้งดินล้อกำหนดความลึกไว้แล้วมันเอาออกเยอะแต่ครั้งที่สองเนี่ยเนื่องจากล้อตัวนี้เราไม่ได้ปรับระยะเลยนะครับทุกอย่างอยู่ที่เก่านะครับมันก็วิ่งเข้าที่เก่ามันก็อาจจะออกไปแค่สัก ห้ามิลสามมิลเท่านั้นเองมันไม่ได้ออกเยอะแล้วครั้งที่สองเนี่ย นะครับแต่ครั้งแรกเราลงเอาออกเยอะอันนี้เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
อ่าโอเคงั้นเอาไปเก็บ